เฮ้ยพี่กดเลย เจจบ เฮ้ย ของแท้เก็บได้โอ้โหของจริง
เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิง ตัวไอ้ก็เป็นนางเจ้า
อยากรู้ว่าสภาพ
คนนี้นั้นหักจริงอยากได้สมงามมาเคียง
เดี๋ยวขอไปดู
กันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวไอ้คนนี้
ที่จัดการ สองคน
มีแต่รถไถนาและเลี้ยง
ถอยหลังเลยนี่ ขอบคุณนะพี่แต่พี่ชุบผมไม่ทันนะ พี่ต้อง ฆ่ามันแล้วเก็บเหรียญมา
Quadra kill.
แล้วก็ไปชุบผม ถอยหลังอ่ะมันถอยหลังผมอ่ะ มันถอยหลังผมอ่ะ ชุบสิชุบ
Need money for items.
เอาทำไมตังค์เหลือ
กูซ่าบ่แม่นดอกเก่งมาเฟียแต่เด็กน้อยแต่บางก็มาเกินใน
เอาพี่โอ้โหเก่งมากเลยครับพี่
แต่เบียโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิง ก็เป็นนางเจ้าสายตัวไอ้คนนี้นั้นหักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกาย แล้วจ้าบ่ทิ้งตัวไอ้คนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิง ก็เป็นนางเจ้าสายตัวไอ้คนนี้
โซชาร์จนี่หว่า
Wipe out.
เฮ้ย
กันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวไอ้คนนี้บ่อันตราย
โอ้ยเก่งมากเลยกับพี่เสา ซ้ำศพด้วยซ้ำศพด้วย
Killing spree.
แล้วพี่ไปหาเหรียญมาชุบผมอีกรอบนึงเพราะว่ามันมีของแดงด้วย ยังไงมันเอาซองชาร์จผมไปตัวเนี้ยมันเอาซองชาร์จผม เก่งเก่งเก่งพี่พี่จะตายพี่จะตายโอ้โอ้ my god ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
แต่ชีวิตนี้เกิดมาบ่เคยใส่ของรู้
โอ้ยพี่
สมงามอยู่ถึงฟ้าแต่ติดตาม
Need money for items.
ธรรมดาลูกสาว
Killing.
มีวาสนาอย่าได้ มันจะเป็นเพียงฝันก็ยกให้เจ้าเป็นราชินีทำงานในทุก
ยิงยิงยิง
ก็เพื่อเจ้านั้นเด้อแม่คนดีโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวไอ้ก็เป็นนาง
ปืนอะไรวะ
ตัวไอ้คนนี้
ตื้อดึงตื้อ
ได้สมงาม
ตื้อดึงตื้อตื้อ
ถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวไอ้คนนี้
ตื้อดึง
อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวไอ้ก็เป็น นางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย
ตกใจเอลิมอน ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึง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 
เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียงกายถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายแม่คนสวยน้องคนงามจะพูดดีอยากให้เจ้านั้นแดนมองมาทางนี้อ้ายก็สัญญาจะดูแลเป็นอย่างดีจะบ่มีแพ้มาเบียดให้เจ้าเป็นมเหสีเจ้าบ่ต้องสนบ่ต้องวนบ่ต้องคิด สู้ตัวไอ้นี่บ่เคยกินอ้ายเป็นคนงานมาฟังเพลงเพื่อชีวิตตัวอ้ายนี่บ่เคยสนบ่เคยวนเจ็บติดคำว่าเจ้าสู้ยกให้หมวยเลยน้องบ่มีดอกคนอื่นในใจมีเพียงน้องให้เจ้าไปที่หนึ่งบ่ต้องอยากเป็นที่สองถ้าตัวน้องนะบ่เสือก็ให้เจ้าเข้ามาลองแม่นอยากกูสาวบ่แม่นดอกเก่งมาเฟียแต่เด็กน้อยแต่บ้านก็มาเกินใน อายุ บอกเขาเทคบอกเขาบ้าบอกเคยกินแม้แต่เบียร์เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสาย
Killing spree.
โอ้โห ไม่เกี่ยวฉันไม่เกี่ยว
บ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่งมีแต่รถ
เกี่ยวไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
เจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริงอยากได้สมงามมาเคียง
กูพูดเลิกคุยกับไอ้เหี้ย เขานอน
ถ้าคบกันแล้วให้จ้าบ่ทิ้ง
ไหนเนี่ย
บ่มีดอกรถ
มันหายไปไหนวะ นั่นไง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 เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอีก
ตายเนี่ย
เจ้ามีระบอกคนที่คอยอยู่เคียงข้างมองเลยตัวพี่เจ้า
ไป หนอหนอ นี่หรอ นี่หรอนี่ไงตาย ตายไปดิตายไปดิ
ความเตือนมาว่าความจริงบ่จำแรง มาบ่เคยใส่ของรู้ บ่เคยใส่ของแรงสมงามมีตัวตาติดตาจะบ่เป็นและเป็นคนมาพาลูกสาวนาอยู่บนดินอยากจะมีวาสนาอยากได้เจ้ามาเป็นขี้ลืงหน้าตายอาแพ้แต่หักแท้ไอ้นี้ในทุกค่ำคืนก็อยากจะกอดและอยากจะบอกฝันดีถ้าว่าเจ้าว่างหรือว่าเจ้าเหงาให้ไปหาเจ้าได้บอกคืนนี้ถึงมันจะเป็นเพียงฝันก็ยกให้เจ้าเป็นราชินีทำงานในทุกๆวันก็เพื่อเจ้านั้นเด้อแม่คนดีเปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิงตัวอ้ายก็
ของ ประมาณ 6:32 เวลานะพี่ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นกัน
ถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตราย บ้านอ้ายบ่มีดอกรถซิ่ง มีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย โตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิง ตัวอ้ายก็เป็นดังเจ้าชาย ตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริง อยากได้โสมงามมาเคียงกาย ถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตราย บ้านอ้ายบ่มีดอกรถซิ่ง มีแต่รถไถนาและเลี้ยงควาย